สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กระแสข่าวตั้งแต่เมื่อวานกรณีของเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังอย่างแม่น้ำหนึ่งนะครับที่มีข่าวออกมาว่าเธอเปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือวันวาเลนไทน์เธอตัดสินใจไปเซ็นใบหย่ากับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ซึ่ง กรณีก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้มีข่าวว่าเธอเนี่ยไปแย่งสามีชาวบ้านมาเมียหลวงเขาบุกมาตามถึงบ้านเลยครับมาตามสามีเขาเนี่ย ซึ่ง สามีเขาก็คือในฟิล์มนะครับในฟิล์มก็เป็นอีกตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้ในฟิล์มเนี่ยก็เป็นผู้ชายนะครับที่มีภรรยาอยู่แล้วแต่มาทำงานกับแม่น้ำหนึ่งซึ่งทางด้านเมียหลวงเขาก็อ้างว่าสามีเนี่ยไม่กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วมาติดมาพันอยู่กับแม่น้ำหนึ่งนี่แหละเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดัง ซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ยืนยันครับว่าตอนนั้นหนักแน่นเลยครับกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักว่าไปแย่งสามีเข้ามาจนแม่น้ำหนึ่งเนี่ยออกมายืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์เกินเลยกับในฟิล์มระหว่างเจ้านายและลูกน้องอย่างแน่นอน ยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าเธอเนี่ยสนิทกับลูกน้องทุกคนจนตอนนั้นเนี่ยก็มีภาพหลุดออกมาว่าเธอไปกินข้าวกับในฟิล์มสองคนซึ่งในฟิล์มเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนขับรถเธอแล้วก็อยู่ในห้องกันสองต่อสองอยู่บนเตียงนอนกันบ้างนี่ครับภาพเหล่านี้ก็ทำให้หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะมัน สนิทกันเกินเลยไปหรือเปล่าระหว่างเจ้านายกับลูกน้องนะครับซึ่งก็มีการบอกรายการโหนกระแสกันมากมายจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยล่าสุดก็มีคลิปหลุดออกมาบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดของแม่น้ำหนึ่งนะครับมีการแพนกล้องไปหาผู้ชายที่นอนอยู่ข้างกาย ข้างกายของเธอนะครับมีหน้าคมมีหนวดก็คือในฟิล์มนั่นแหละครับนอนอยู่บนเตียงกับแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งหลายคนก็บอกอ้าวนี่เปิดตัวแฟนใหม่หรือเปล่านะครับซึ่งคนที่เขาเอาคลิปมาลงเนี่ยครับก็บอกว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดเองก็ได้นะแค่แซวๆเล่นๆเฉยๆปรากฏว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตครับก็แสดงว่าก็ยังอยู่กันในฟิล์มนะครับแต่จะเป็นแฟนกันหรือเปล่ายังไม่มีการชี้แจงจากแม่น้ำหนึ่งนะครับ หากไปย้อนดูคลิปรายการโหนกระแสครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนปีที่แล้วที่ผ่านมานี้นะครับคำพูดในรายการโหนกระแสที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยได้ลั่นวาจาไว้ กับพี่หนุ่มกรรชัยพูดว่าอะไร แม่น้ำหนึ่งพูดครับว่าพูดตรงๆค่ะพี่หนูมีเป็นร้อยสมมุติหนูมีเงินเป็นร้อยล้านแล้วหนูอยากได้เขาจริงๆกับอีกแค่สองล้านหนูจะไม่จ่ายเหรอ ถ้าหนูต้องการเขาจริงๆหนูจ่ายไปแล้วถ้าหนูอยากได้ผัวเขาชัดเจนเลยค่ะว่าหนูไม่เอาค่ะเอาเงินสองล้านไปแลกเงินสองล้านหนูทำอะไรได้หลายๆเดือน นี่ลั่นไว้ในรายการโหนกระแสบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่เอาหรอกนะครับหลังจาก เออเมียหลวงเขาบอกว่าถ้าอยากได้เงินไปสองล้านแล้วเอาไปเลยเพราะว่าเมียหลวงเขาต้องเลี้ยงลูกนะครับแม่หนึ่งบอกไม่เอาหรอกปรากฏว่าล่าสุดก็ยังมีคลิปหลุดออกมาว่าอยู่กับในฟิล์มในตอนระหว่างการไลฟ์สด นะครับนี่ก็เป็นมหากาพย์ของแม่น้ำหนึ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เดี๋ยวต้องติดตามมาต่อว่าแม่น้ำหนึ่งจะชี้แจงเรื่องนี้ว่าอย่างไงนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ